สวัสดีครับพี่น้องครับมา พบผอwangkham family คือเราครับ มื้อนี้ฝนตก แห้งครับมื้อนี้ฝนกำลังตก หยุดหน่อยหน่อยก็เลยมา เบิ่งแม่ดำนานะครับเนาะไปเบิ่งบรรยากาศดำนาเก่าๆครับพี่น้อง ผู้ใดที่เคยดำตะกี้นะนะครับ ฝนลงเม็ดแล้วมาหลบอยู่ในรถไทย ให้ไอ้น้องเบิ่งบรรยากาศการดำไร่ดำนานะครับวิถีชีวิตชาวบ้าน ต่างจังหวัดนะครับ นครพนมนะครับเนาะ อำเภอวังยางครับเป็นอำเภอน้อยๆนะครับหนึ่งในสิบสองอำเภอของจังหวัดนครพนมครับ อยู่ติดกับจังหวัดสกลนครนะครับ ไปสกลนครสี่สิบกิโลเองนะครับ ไปนครพนมเกือบร้อยครับพี่น้องแปดสิบกิโลครับ บรรยากาศโดยทั่วไปครับ พูดครับบ้านผมก็อยู่พูนแล้วครับ บ้านอยู่กับพ่อกับแม่ ครับน้องก็มาเท ดินไว้นะครับสิสร้างบ้านของผมก็ขึ้นโค้งแล้วนะครับตรงนั้นครับ สร้างบ้านนะครับ ต้นเขาท้องไงท้องหน้าล้อมรอบนะครับเอาบรรยากาศ ความสุขนะครับเนาะบ้านนะครับหลังน้อยๆครับหลังน้อยๆ หลังเล็กๆได้แต่โค้งแล้วล่ะ ปลูกกงไม้ไว้แล้วครับนี่ต้นมะม่วง ต้นแค่ต้นมะฮุ่งนะครับปลูกทิ้งไว้แล้วของน้อง ครับ แม่เราดำเร็วนะครับเนาะ ดำผู้เดียวครับดำไปเรื่อยๆ อ่าเดี๋ยวผมก็จะลงไปดำซอยครับ คันผมลงดำก็บ่มีผู้ทายนะครับพี่น้อง ครับบ่เป็นหยังครับ คู่มือสบายครับจ้างเขามาไถมา ปั่นให้แล้วก็ดำได้เลยแต่เก่าต้องไถหุดไถหุดแล้วต้องมาไถดำอีก คาดอีกนะครับหลายขั้นตอน ทุกมื้อนี้ เอารถมาปั่นคราวเดียวครับ นี่ครับใหญ่แล้วดำนาปูนละไหยาวนะครับประมาณสามสิบเมตรให้นี่ครับหน้าดำครับพี่น้องครับดำเร็วนะครับใหญ่สิหาบรรยากาศบริยากแล้วนะครับเพราะว่าส่วนมากคู่มือเพิ่นสิเป็นหน้าวานกันหมดแล้วนะครับเนาะครับบ้านผมยังดำอยู่คือเก่าครับการดำก็ต้นเขาก็สิงามนะเพราะว่าเว้นระยะห่างนะครับเว้นระยะห่างมันก็บ่แย่งกันขึ้นเนาะนะครับมีพื้นที่ให้ขึ้นประมาณยี่สิบเซนหรือสิบห้าเซนนะครับระยะห่างของต้นเขาครับยายระดำเดี๋ยวก็แล้วนะครับเนาะนี่ครับน้องเพิ่นถมที่ไว้สร้างบ้านตรงนี้นะครับพอเขาขึ้นมันก็จะงามครับตรงนี้นะครับเอาก้าจักจักมัดนี่แม่นี่ห้าสิบบ่สามสิบมัดครับพี่น้องใส่ก้าประมาณสามสิบมัดก้ารีบเด้ถ้ากีบใหญ่ก็สิใส่เปลืองกว่านี้ครับนึกว่าฝนสิตกแห้งฟ้าบ่อยู่ครับตัวท้องฟ้าเป็นมืดตกข้าวเดียวครับหายไปแล้วนี่ครับมืดก้อนเมฆก้อนใหญ่ขนาดคุณครับโอ้น่ะเฮือนอยู่พุ่นแล้วครับมองไปที่เฮือนก็ยังมืดนะครับแต่ว่าก็บ่ตกครับพี่น้องตกไปนิดเดียวย้ายระดับหน้าดีกว่ามัดหนึ่งก็น่าจะได้อยู่ประมาณห้าถึงหกตารางเมตรนะครับต่อมัดครับห้าถึงหกตารางเมตรครับต่อมัดกามัดหนึ่งนะครับจริงๆมีที่ดินติดถนนนะครับแต่ก็บ่พากันสร้างบ้านติดถนนนะครับมักเสียงเงียบๆสันโดษบ่มักเสียงเสียงดังจากเสียงรถล่าที่แลนนะครับท่อน้ำยังบ่ตันแล้วว่ะแม่เนี่ยนะฮะ ตันหม่องใด นั่นนี่หม่องน่ะก็เจาะได้คือเก่าน่ะ เดี๋ยวขุดหาเอานั่นนะ มาเลยครับ หมาพี่น้องเพิ่นเลี้ยงหมาไว้หลายตัวมาแล้ว มีตัวอ้วน เป็นเจ้าของเพิ่น ครับบรรยากาศครับพี่น้องโอ้ฝนครับ ไกลๆที่ผมจะสร้างบ้านนะครับเนาะนี่ ช่างก็แล่นหนีฝนมาเบิดแล้วครับ ฝนตกลงเม็ดลงเม็ดอีกแล้วเลยเขาไปลบอีกแล้ว <laughs> ไปใส่ละ ครับตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดแล้วนะครับเนาะตกแห้งแล้วครับมัน แม่เพิ่นก็กำลังดำนาอยู่นะครับผมอยู่ในรถนะครับก็จะมีคราบเกาะแหน่จักหน่อยครับ ฝนนะครับฝนตกแห้งครับไอ้น้อง ครับสนามฟุตบอลกับ ฝนตกนะครับเออเป็นภาพศิลปะ น้ำไหลจากกระจก นี่ครับ แม่เราก็ดำนาคือเก่าครับ บ่ย้านฝนนี่คนสมัยแต่เก่าเขาเจ้า เคยผ่านประสบการณ์เรื่องฝนตกนะครับ เรื่องฝนตกดำไร่ดำนากลางสายฝน เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ บ่คือคนสมัยคุมื้อซะเฮาคุมื้อหลบอย่างเดียวนะครับ หลบอย่างเดียว นั่นแหละครับเรือนก็ได้ ใกล้ๆเลยครับที่นากับบ้านนี่ติดกัน โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ได้ครับเด้อ แต่ฝนลงเม็ดแล้วนะครับ แต่ก็รุ่นแม่เราดำหน้าต่อไปครับ เดี๋ยวขอไปลบรุ่นอยู่ในรถก่อนเนาะ